สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ ช่วงนี้กระแสไม้ด่างก็กำลังกลับมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมยราบด่างเนี่ยก็กำลังฮิตมากๆนะครับตอนนี้ แล้วตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนะครับที่กลับมาโด่งดังกลับมามีความต้องการและก็กลับมามีราคาอีกครั้งนะครับสำหรับบอนหูช้างด่างเหลือง เนี่ยครับสำหรับบอนหูช้างด่างเหลืองนะครับในช่วงนี้ ต้นสวยๆกอสวยๆหรือว่าซื้อยกกระถางสวยๆเนี่ยราคาเป็นหมื่นก็ยังกลับมานะครับสำหรับบอนหูช้างด่างเหลืองซึ่งราคากลับมา พุ่งขึ้นสูงมากนะครับในช่วงอาทิตย์2อาทิตย์นี้ สำหรับผมก็ปลูกไว้อยู่กระถางหนึ่งนะครับก็อยากจะมา พาเพื่อนๆนะครับมาชมความสวยงามของบอนหูช้างด่างเหลืองว่าทำไมเขาถึงมีราคากลับมาแรงกลับมาสูงในช่วงอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมานี้แหละครับ เนี่ยครับความสวยงามของเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับฟาร์มด่างฟาร์มเหลือง ฟาร์มพลิ้วของใบนะครับ ลักษณะใบจะสวยนะครับนี่ครับใบสวยใบหนา สำหรับบอนหูช้างด่างเหลืองนะครับก็เป็นไม้ในกลุ่มอะโลคาเซียเป็นไม้กลุ่มเดียวกับบอนสีเป็นไม้กลุ่มเดียวกับ พวกบอนกระดาษหรือว่าเป็นไม้กลุ่มเดียวกับบอนป่าทั้งหลายแหล่นะครับไม่ว่าจะเป็นบอนกระดาษ ด่างบอน อะไรนะสบู่เลือดอะไรพวกนี้ครับพวก พญาจงอางพวก หลายๆนะครับหลายๆบอนป่าก็เป็นไม้ในกลุ่มอะโลคาเซียเดียวกันนะครับกับ หูช้างด่างเหลืองซึ่งหูช้างนะครับก็เป็นไม้ แยกได้อีกหลายกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นหูช้างด่างเหลืองหูช้างด่างขาวหรือว่าหูช้างมิ้นนะครับแต่ ในขณะณเวลานี้นะครับหูช้างด่างเหลืองเป็นไม้ที่ต้องการ มีความนิยมมีความต้องการเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับ ต่อจาก ไมยราบด่าง คือตอนนี้ไม้ด่างเนี่ยไมยราบด่างเนี่ยกำลังมาแรงสุดส่วนบอนหูช้างบอนด่างตัวเก่าๆนะครับที่กลับมาฮิตที่กลับมาเป็นกระแสนะครับก็คือหูช้างด่างเหลืองตัวนี้แหละครับ เนี่ยครับ ก็เป็นไม้ที่กลับมามีความนิยมกลับมามีราคาอีกครั้งนะครับสำหรับไม้ด่างตัวนี้ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาบอกสูตรดินปลูกแล้วก็วิธีการเลี้ยงให้ ใบใหญ่กอใหญ่หน่อเยอะประมาณนี้นะครับ สำหรับการเลี้ยงในกระถางนะครับต้นนี้ก็เคยทรุดโทรมนะครับเมื่อเดือนที่แล้วผมได้ทำการเปลี่ยนดินไปนะครับเปลี่ยนดินไปประมาณเดือนที่แล้วหรือ2เดือนเนี่ยนะครับเพื่อนๆกลับไปชมคลิปกันได้นะครับสำหรับการปลูกบอนหูช้างด่างเหลืองของผมคือปลูกไว้ในกระถางนะครับ เมื่อรากมันเต็มนะครับรากมันไปไม่ได้นะอันนี้เราก็ต้องเปลี่ยนดินเปลี่ยนไซส์กระถางนะครับอย่างของผมเดือนที่แล้วก็ทำการเปลี่ยนดินไปนะครับผลปรากฏว่านี่ครับใบใหญ่ใบสวยเนี่ยครับแตกหน่อแตกกอเต็มกระถางเลยครับอันนี้ก็พร้อมที่จะสามารถย้ายออกได้นะครับแต่ของผมก็ไว้ทรงกอแบบนี้แหละครับผมว่ามันสวยดีนี่ครับใบขึ้นแบบหนาแน่น เงางามสวยมากเลยนะครับสำหรับหูช้างด่างเหลืองของผมตัวนี้นะครับ ความด่างของแต่ละใบนะก็สวยสด ไม่แพ้กันเลยนะครับนี่ครับโดดเด่นมากนะครับความลายความงามของใบหูช้างด่างเหลืองเนี่ยมองแล้วดูมีเสน่ห์นะครับตัวนี้แหละครับที่ทำให้เขากลับมามีราคาอีกครั้งนี่ครับเพื่อนๆดูนะครับความสวยงามของใบของเขาเนี่ย หาที่ติไม่ได้เลยนะครับสำหรับ บอนหูช้างด่างเหลืองนะครับ สวยมากนะครับ ก็เนี่ยครับสูตรดินปลูกนะครับที่จะทำให้บอนหูช้างด่างเหลืองกอใหญ่ ต้นใหญ่ใบสวยแบบนี้นะครับก็คือการใช้ดินปลูกที่เลียนแบบธรรมชาตินะครับก็คือเป็นดินที่ได้จากการ หมักใบไม้นะครับเป็นดินใบก้ามปูร่วนๆเลยนะครับ แล้วก็อิงความ เลียนแบบธรรมชาตินะครับก็คือเพิ่มความชุ่มชื้นลงไปนะครับก็คือเพิ่มกาบมะพร้าวสับลงไปนะครับแต่กาบมะพร้าวสับเนี่ยเขามีเวลาการใช้งานน้อยนะครับแค่ไม่ถึงปีก็จะย่อยสลายแล้วก็เป็นดินเหนียวไปในที่สุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้ รากเน่าโคนเน่าของต้นไม้ที่เราปลูกได้นะครับ ก็ควรระวังนะครับก็ควรต้องเปลี่ยนดินเรื่อยๆนะครับสำหรับการปลูกไม้กระถาง อย่างน้อยๆปีหนึ่งนะครับก็ต้องได้รับการเปลี่ยน1ครั้งก็จะเป็นการดีที่สุดนะครับถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยเมื่อครบ1ปีหรือปีกว่านะครับเมื่อดินหมดสภาพนะครับเมื่อรากเต็มกระถางนะครับก็จะทำให้ต้นทรุดโทรมลงหน่อน้อยใบเล็กลงไม่สวยนะครับอันนี้กำลังงามเลยนะครับสำหรับต้นบอนหูช้างด่างเหลืองที่ทำการเปลี่ยนดินไปเมื่อ ประมาณ 1-2 เดือนที่แล้วนะครับก็ไป ย้อนกลับรับชมกันได้นะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนกระถางการเปลี่ยนดินต้นบอนหูช้างด่างเหลืองต้นนี้นะครับถือว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับการเปลี่ยนดินไปในครั้งนั้นนะครับทำให้กลับมาสวยสดพุ่มใหญ่แบบนี้นะครับ นี่ครับกำลังสวยมากเลยครับต้นนี้ถ้าปล่อยนะผมว่าก็ได้ราคาเหมือนกันนะครับสำหรับต้นนี้ ก็เป็นไม้อีกตัวนะครับบอนหูช้างด่างเหลืองย้ำนะครับเพื่อนๆตอนนี้กลับมาโด่งดังกลับมาเป็นที่ต้องการของตลาดอีกครั้งนะครับ ใครที่มีจำนวนเยอะๆก็เริ่มออกมาปล่อยกันได้แล้วนะครับ ก็ที่ผมเห็นที่ขายกันอยู่นะครับราคาเป็นหมื่นก็ยังได้นะครับต้นสวยๆในช่วงนี้ ส่วนการวางกระถางนะครับอันนี้ก็ลืมไม่ได้นะครับต้องเลียนแบบธรรมชาติเหมือนกันนะครับถ้าเอาไว้ในที่แดดจัดเนี่ยใบไม่แน่นอนถ้าเอาไว้ในที่ร่มเนี่ยก็ไม่สวยก็ทรงไม่สวยต้องเป็นแดดรำไรเท่านั้นนะครับ นี่ครับหน่อเยอะมากนะครับสำหรับบอนหูช้างด่างเหลืองกอนี้ของผม เนี่ยถ้าแยกเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า10หน่อนะครับสำหรับกระถางนี้ ซึ่งสูตรดินปลูกผมก็ได้บอกไปแล้วแต่บางคนที่มีเงินหน่อยมีทุนหน่อยก็สามารถที่จะใช้วัสดุปลูกแบบดีแบบมีคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็น หินภูเขาไฟพวกเพอร์ไลท์ประมาณนั้นนะครับ